ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาแล้วคงจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ะ
ครับ
วันนี้
ครับก็ตอนนี้ก็เดินทางมาหาปู่เนาะ
เหลืออีกสี่ห้าวันก็ถึงแล้ว
ครับวันนี้ก็วันที่เก้าโอ้
วันที่สิบเหมือนกันเนี่ย
เก้าเก้านะครับปู่
เก้าเนี่ย
เก้าเก้า
ลืมไปแล้ว
ครับวันที่เก้า
เก้าอ๋อ วันนี้วันพฤหัส
ครับปัญหาใกล้แล้ว
ค่ะ
อีกแค่ไม่กี่วันแนวเลขก็จะออกแล้วเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า
อาทิตย์หนึ่งเพราะ
ครับ
มันมัน
ว่าออก 17 เนาะ
ออกสิบเจ็ดมัน
สิบเจ็ด
ค่ะ
เลยเลื่อนไปวันหนึ่ง
ครับ ก็มาตามแนวทางของปู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็ยังรอกันเยอะนะครับงวดก่อนปู่ก็เข้าไปเลขความฝันนะครับ
อืม
ฝันว่าอืมไม่ใช่ปู่ฝัน
อืม
เป็นคนเป็นคนที่มาเช่าบ้านฝัน
คน ใช่
ครับ ฝันว่ามีคนเอาเงินแบงค์พันกับแบงค์ห้าสิบมาให้
อืม
ก็เลยตีเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปตัดซื้อก็จะได้โชคได้ลาภเนาะปู่เนาะ
ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าแนวทางความฝันของปู่นะได้ปล่อยมาแล้วแต่ต่องวดนะครับ ชุดต่องวดก็มีต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้ว แต่ว่ารอบนี้มาตามเป็นสูตรคำนวณเนาะปู่เนาะ
มีคำนวณ
ค่ะ
ครับ
เดินดีอยู่เดะค่ะมื้อ งวดนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ ใช่ เป็นเครื่องคิดเลขใช่ไหมครับปู่
เครื่องคิดเลขด้วยแล้วก็มีคำนวณอยู่สองตัว
อ๋อครับ
วันนี้ให้ไปแค่สี่ตัวนั่นแหละ
ครับอืมปู่เอามาผสมผสานกันใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ใช่
อ๋อครับ
ไม่สลับกันถ้า ถ้าซื้อก็ต้องซื้อบอลอด้วยพากันพลาดไง
ครับต้องกันไว้บนล่างเนาะปู่เนาะ
ยังไงปู่ก็ให้กลับนั่นแหละ เพราะ
ครับ
ถ้าเขียนกลับไปด้วยมันจะเยอะไปก็ ก็แล้วแต่ใจชอบตรงๆหรือเปล่า แต่ในนี่คำนวณว่าตรงๆนะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ปู่คำนวณหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย
ครับ ก็คือตามสูตรมันตรงๆ
ใช่
แต่ว่าจริงๆนั่นตามตามคนที่เขาลงทุนเขาจะต้องอันนี้เนาะปู่เนาะเขาจะต้องกันนะครับ
ก็ต้องต้องกัน
จะต้องการบนล่างอยู่แล้วคนที่เขาเป็นนักเล่นจริง
อ่า
ๆนะครับ เพราะว่าของมันไม่มีรากนะครับ
ใช่
จริงๆนะบางทีแบบมั่นใจว่ามันจะออกตรงๆ มันก็ยังออกตัวกลับอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าไม่ซื้อตัวกลับก็จะเสียดายนะครับท่านผู้ชม
ปู่ก็มีหลักฐานว่าหลักสิบมีกี่ตัว
ครับ
วันนี้หลักสิบปู่มีสี่กับสอง
หลัก 10 4 กับ
อ่า
2
ครับ
เนาะค่ะ
อ่า หลักหน่วยสามกับศูนย์กับหนึ่งมีสามตัว
อ๋อครับ
อ๋อ
หลักหน่วย แล้วหลักร้อยอีกมีห้ามีเก้ามีสาม
อ๋อ ครับครับ
คำนวณคำนวณสามตัวนี้
ครับปู่
แต่เราแต่ว่าไม่ได้จับในไอ้ที่คำนวณใส่เรื่องมัน
ครับ
เราคำนวณอีกชุดหนึ่ง ถ้ามันมีท้ายหนึ่งเราก็เอาตัวไหนมีท้ายหนึ่งแล้วมีท้ายสองตัวไหน มีท้ายศูนย์ตัวไหน มันจะอยู่ในนี้ไง
อ๋อครับปู่
หลักหลักสิบก็มีสี่กับสอง
สี่กับสอง
ถ้าเกิดมันมาสี่สี่สองก็ ก็ถือว่ามันมาพร้อมกันมาด้วยกัน
ค่ะ
อืมครับอืมก็งวดนี้เลขออกวันวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์ปกติเคยเคยเห็นมันออกเลขหามกับเลขเบิ้ลหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีสถิติดูทำเลย
ครับ
เพราะว่าเขียนแล้วก็ แค่หมดก็ซื้อใหม่
ครับ
หมดสมุด ก็ซื้อมาใหม่ แล้วก็เก็บอันเก่าไว้ไม่ได้ดูเอาใหม่เรื่อยไป
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะสูตรมันมาใหม่เรื่อยเราก็เขียนใหม่อีก
ครับ
เลขก็ออกไม่ซ้ำกัน
ครับอืมก็คือเลขออกไม่ซ้ำไปแล้วนะปู่เนาะ
ใช่
ถึงเราจะไปดูสถิติมันก็แล้วแต่
มันมันไม่ได้
ครับ
มันลืมไปแล้ว มันเป็นของเก่าแล้วเหมือนกันเราฝันนั่นแหละ
ครับ
มองวดก่อนเราฝันแบบนี้มันออกอะไร เรายังจำไม่ได้เลย
ครับ
มันมันจะย้อนไปไม่ได้
ค่ะ
มีแต่ฝันแบบใหม่เรื่อยไป แต่ว่าฝันจำได้เจ้าของก็มั่นใจว่า ใช่
ครับ
จะมาไหมก็ก็รอกัน
ครับรอดูเนาะครับแต่ว่าสูตรสูตรก็ยังคงเป็นสูตรเดิมแล้วก็มีการกดเครื่องคิดเลขด้วยสูตรเครื่องคิดเลข
รอดู มีเครื่องคิดเลขเลย
ก็คือมันก็ยังเดินดีอยู่ของของ
เดินดีอยู่ แต่ว่าเรายังเรียนไม่จบ
ครับ
เข้าทุกงวด แต่มาตัวหนึ่งเลยหาหาหาสูตรมาเทียบเอามาใส่
ครับ ครับแต่ว่าเรางวดก่อนเราไม่ได้เอาลงนะปู่เนาะ
งวดก่อนเราว่ามันไม่เข้าเลยปล่อยวางไม่ไปแตะเลย
ค่ะ
พอมันออกมาเราไปดูเอามันเข้า
ครับเจ๊แกก็ได้อยู่
ได้ โทรไปหาแกว่าได้ไหมเอาได้ทำไมเจ๊เครื่องคิดเลขไง ไม่ดูนี่ผมไม่ได้ดู มันไม่เข้า เอ้า
ครับ
ทำไมว่างั้นล่ะ เข้าเลยบัวเอาหน่อยเจ๊เอาศูนย์ไปแทรกเลยได้สองร้อย
อ๋อครับ
สองร้อยยังขาดทุนว่ะโอ้ ไม่ธรรมดา
สองร้อยยังขาดทุน
สองร้อยยังขาดทุนถ้าได้ตัวหนึ่งห้าร้อยอย่างเออใครแน่แค่ว่า
อืมครับ ครับ
ยอมยอมว่าคน
อืม ก็คือเงินงวดก่อนนี่ทางช่องนี้ดูแต่สูตรต่อชีพนะปู่เนาะ
ใช่
ครับเราไม่ได้ดูทางเครื่องคิดเลขนะครับ
ก็ก็ลองดูแต่ว่าแต่ละงวด เราจะคำนวณออกมามัน มันก็มีแนวทางนั่นแหละ สูตรนี้ก็เราคิดเลขก็ได้ตลอดชีพเหมือนกัน
ครับ
แต่มันมาตัวเดียวเราหาตัวอื่นมาใส่
ครับ
ถ้าจับถูกก็คือได้
อ๋อครับอันนี้หมายถึงสามตัวใช่ไหมครับผม
หมายถึงเอาแค่สองตัวก่อน
อ๋อสองตัวก่อนแต่แต่เจ๊นั่นแกได้มาสองตัวแต่แกไปจับสูตรมาใส่เลยได้สามตัว
ใช่ มันมันขึ้นสองเก้าเลยงวดที่แล้ว
อ๋อขึ้นสองเก้าจับศูนย์มาใส่ก็เลยได้สามตัว
แกว่าเอาศูนย์ไปแทรกแกว่างั้น
เอาศูนย์ไปแทรกอืมให้มันได้ตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ก็ไม่รู้บังเอิญก็ไม่รู้
ครับ
ก็เนี่ยที่ว่าโอ้จะจะหาหลักสิบมาใส่
อ๋อครับ
หลักสิบมาใส่
ก็เลยงวดนี้ปู่ก็เลยได้มาทั้งทั้งสูตรตลอดชีพสูตรตารางแล้วก็สูตรเครื่องคิดเลข
ใช่
ของปู่เลยนะก็ลงให้มีสี่ตัวทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เลขสวยอยู่นะงวดนี้นะของปู่ความฝัน
ค่ะ
มันมันจะมีที่ติดสี่นั่นแหละ เครื่องคิดเลข
ติดสี่
อ่า
เครื่องคิดเลขนี่ 41 ใช่ไหมคะ?
กดเลยเล่นไปเลยใช่ใช่เครื่องคิดเลขกดได้หนึ่งสี่
อ๋อหนึ่งสี่
สามตัวนะ
ครับ
ค่ะ
แต่สองตัวกดได้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับแล้ว
อืม
แต่สองสองตัวนี่ บางทีมาทั้งคู่เลย
อ๋อครับปู่
แต่ตัวนี้เนี่ยอะไรจะมาแทรกก็ไม่รู้ไอ้หนึ่งสีนี่
ครับ
แต่มันมีสี่อยู่สองตัว ที่เห็นอยู่
ค่ะ
อ๋อครับครับปู่
ถ้าว่าเบิ้ลมันก็มาด้วยกันก็ก็ก็ตัดออกกลัวกลัวไม่มา
ครับ
ถ้าเราเล่นตัวเดียวเราก็เล่นหนึ่ง
ตัวเดียวก็
มันจะมา
หนึ่ง
อะ
อ๋อครับ
ก็เลยมันหนึ่งมันมีติดคู่กันกับสี่
ครับ
ว่ามาด้วยกัน ก็เลยใส่เลย
ก็เลย เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่อืมครับ
ไม่ต้องคิดมากว่าเราพอเราไปเทียบในสูตรอีกสูตรยี่ห้าตัวมันมีหลักหนึ่งมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เราก็จับมาใส่
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าทำลอยๆ ก็มีมีสูตรอยู่นี่ไงตัวยี่ห้าตัวหลักหนึ่งติดอะไรบ้าง มีหมดเลยนี่
อ๋อครับผม
อืมค่ะ
แต่ว่าสามหนึ่งยังไม่เอาแค่นั้นเองตัดออก
อ๋อครับครับ
มาวงไว้แค่ แต่ห้าหนึ่งยังไม่เอาเลย
ครับ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเนาะปู่เนาะ
เนี่ยสองหนึ่งจำใจต้องใส่ เพราะว่ากลัวมาอีกมันนานแล้ว
ค่ะ
กลัวมาอีก
ไม่แน่นะครับผมเนาะสองหนึ่ง
ก็ไม่
อืม
อืม
ปู่ก็เลยเอา เอาตัวไหนบ้างคะปู่ ที่ว่าตัดตัวที่ไม่ ตัดออกแล้วอะค่ะ
ก็เอาสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งมาเป็นของแถมว่ากลัวมันมาอีก เพราะว่ากดได้เจ็ดหนึ่งเลขสองตัวนะ
ค่ะ
ครับ แล้วในในบรรดาเลขสี่ตัวที่ปู่กดออกมาเนี่ยมันตรงกันกับสูตรคำนวณต่อชีพไหมครับปู่มีมีตรงไหมครับ
มีแต่ว่าสูตรคำนวณตลอดชีพอยู่ข้างฝามันจะกลับเป็นตัวกลับ
อ๋อเป็นตัวกลับ
อืมตัวกลับ
เดี๋ยวเป็นตัวกลับ
เป็นตัวกลับ แต่ว่า
ในนั้นมันส่วนใหญ่เป็นตัวกลับเลย
ครับ
ก็เลยเราเราไม่ต้องกลับทางนี้เราตรงๆเลย
อ๋อครับปู่ก็ก็ถือว่านี่เนาะมันตรงกัน
วันนี้
ค่ะ
ก็มีความมั่นใจ
มันตรงกันแต่ว่ากลับหรือไม่กลับก็ก็เรากลับเอง
ครับ ในสูตรไม่กลับ แต่ว่าสูตรตารางตลอดชีพมันเป็นตัวกลับ
ใช่
ค่ะ กลับไว้นำก็ดีเนาะค่ะเนาะ
เออ
เนี่ยมันมันมันมีสองสูตร
ค่ะ
ครับ
สูตร แต่ว่าสูตรยี่ห้าตัวนี้ไม่ต้องกลับเลย ก็ท้ายหนึ่งก็คือท้ายหนึ่ง
อ๋อ ครับ
มันมันมาตรงกับเลขคำนวณที่ปูบอกคำนวณ หลักหน่วยได้สามตัว ก็มี มีสามมีศูนย์มีหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาท้ายหนึ่งไว้เลย
โอ้ครับ
สังเกตดูว่าท้ายหนึ่งของหลักสองตัวหลักเลขล่าง มันมาสามงวดแล้วไง
อ๋อครับ
ก็มีหกหนึ่งมีสองหนึ่งมีห้าหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ไม่ไปไหนเลย
ครับปู่
ถ้าเกิดมางวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่ติดอีก
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งอีกเนาะ
หนึ่งไม่ไปไหนเลยยังอยู่คือเก่านี่แหละทำให้ไอ้สูตรคำนวณ
ครับ
แต่ละอาจารย์เป๊ะไปเลยเป๊ะเลยว่า
ครับ
บางคนก็นู่น ยาวไปไกล ไม่ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่คงคงที่เลขหนึ่ง
ตอนแรกไป
ค่อยเพิ่มแต่หลักสิบ
ครับตอนแรกไปออกอยู่บนเนาะ
ใช่
ออกตัวเดิมๆนั่นก็เปลี่ยนมาออกอยู่ล่างใช่ไหม
อยู่อยู่เนี่ยวนเวียนอยู่เนี่ย
ครับสังเกตออกแต่เลขตัวเดิมๆนะครับรัฐบาลชุดนี้
เมื่อก่อนปู่ทำสามตัวนี่ เอาบวกสองทั้งสามตัวเลย มาอยู่สองงวดพองวดที่สามปิ้ว <laughs> ไม่มา
ค่ะ
อืม
ทำง่ายๆ มันจะมีบวก แต่มันจะบวกทั้งสามตัวหรือเปล่าแค่นั้น
ครับ
มันจะมีลบอีกตัวหนึ่งแหละ
อื
วิธีทำ
มครับ
วันนี้ปู่ก็ให้เพิ่มเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อเป็นหลักหนึ่งเบิดเลยเนาะค่ะ
ท้ายหนึ่งท้ายหนึ่ง
ค่ะ
ครับแต่ว่าที่ความฝันของปู่เนาะปู่ปู่อันนี้ปู่เป็นคนฝันเองใช่ไหมครับที่ฝันแต่ต่องวด
ใช่ฝันเองจำจำได้จน
ตอนนี้ยังจำได้อยู่เลยครับ
ยังจำได้ <laughs> ไม่ลืม
อืมในลักษณะของความในลักษณะความฝันที่ปู่ฝันแบบไหนครับปู่
ฝันว่ามีคนแก่ผู้หญิงอะ
ค่ะ
มายังแก้มให้หอม
อ๋อครับครับ
ก็ยังถ้าคิดลึกกว่านั้น มันจะมีสองมีหนึ่ง
ครับ
อืม
เพราะว่ายืนสองคน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คนแก่ทั้งคู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตีได้อย่างหนึ่งก็ใช่ ถ้าออกมา <laughs> แล้วก็ตีอย่างหนึ่งว่า เรายืน เรายืนทั้งคู่เลย ก็ตีว่า เป็นไม่ได้ตีเก้าเก้านะ
ครับ
จะตีเป็นหนึ่ง
อ๋อครับอยู่
อืม
คือถ้าไม่มาสองก็มาหนึ่งก็เลย มีเก้าหนึ่งตัวหนึ่งเลย
อืมครับโอ้เนาะ
ค่ะ แล้วซึ่งตรงกับสูตรคำนวณด้วยเนาะค่ะ
ใช่
ครับ
แต่ว่าที่วันนั้นปู่ตีให้ จะเป็นตีเป็นตัวไหนนะคะปู่
อ๋อวันนั้นทั้งตีสองตัวตีห้าสี่ก็เจ็ดสี่
อ๋อค่ะ
เพราะว่านามนามผู้หญิงเป็นสี่อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเราวันนั้นเราตีมือมือเป็นห้ามือเป็นห้ามือจับก็เป็นเจ็ดก็เลยตีทั้งเจ็ดทั้งห้าเอามาใส่ก็เลขสี่สี่เป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
ก็ตีได้แค่นั้น
อื ครับครับ
สามตัวนี้ปู่ตีเป็นเจ็ดหกเก้าแปดหกเก้าใช่ไหมคะวันนั้น
ใช่ใช่
ครับครับปู่ก็คือ
เพราะว่าตีตามอายุเอาอายุเป็นเกณฑ์เพราะอายุของปู่นี่หลักหลักเจ็ด
ครับ
ของผู้หญิงเป็นหลักแปดแล้วคำนวณว่าแปดแกไม่ไม่เคยไปเจอแกนานแล้ว ถ้า
อ๋อ ครับ
ถ้าอายุขึ้นกว่านั้นก็คงจะเป็นเก้า
ครับปู่
ถ้าเก้าที่ว่ากลับเอา
ครับ
หกเก้าเก้าหกนี่แหละ
ครับหกเก้าเก้าหกนะครับปู่เนาะ
ใช่
ครับ ก็คือปู่แค่ฝันแค่รอบเดียว
รอบเดียวไม่มีอีกเลย
หลังจากนั้นไม่ได้ฝันอีกเลยใช่ไหมครับปู่
ไม่มีไม่มี
นานๆปู่จะฝันทีเนาะ
ใช่
ครับ แล้วทีนี้ผมเมื่อคืนนี่ปู่ผมผมฝันว่ามีคนเอาเงินแบงค์พันมาให้เนาะแบงค์พันก็เยอะแบงค์ร้อยก็เยอะนะครับปู่แต่แต่ผมนับแบงค์ร้อยได้แค่สี่ใบ แต่แบงค์พันไม่ทันได้นับตื่นก่อน อย่างนี้มันเป็นเรื่องดีไหมครับ เอาเงินมาให้แบงค์พันแล้วก็แบงค์ร้อยเต็มมือเลย
ก็คือ
มันมีสี่อยู่แล้วเหรอ
แต่นับแต่แบงค์ร้อยนับแต่แบงค์ร้อยเสร็จก็ตื่นก่อนแบงค์พันไม่ทันได้นับ
อ่า
อืมค่ะคือว่าสิ
มันจะ มันจะติดหนึ่ง
อืม
หนึ่งบ่ค่ะ
ติดหนึ่ง
นับก็เป็นหนึ่งเนาะ
เออ
ครับ
แบ่งร้อยอีกร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยแหละ
อืม
ค่ะ
แบงค์พันไม่ได้นับเนาะ
คือบ่สิมีโชคมีลาภบ่ค่ะปู่ฝันลักษณะนี้
อืม
ก็มันแล้วแต่คนบางคนก็ฝันได้เงิน เสียเงินก็มี
อืมค่ะ
ครับ ฝันได้เงินเสียเงินก็มี
เออฝันร้องไห้ ได้ได้หัวก็มี
ครับ
ค่ะ
ฝันได้หัว ได้น้ำตาไหลก็มี มันมันกลับกันก็มี
ค่ะ
ครับ
มันแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันแต่ว่า ต่างคนต่างฝันมันก็ยาก แต่ว่าถ้าเคยฝันอย่างนี้จำได้มาอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าไม่เคยฝันก็ฝันแปลกๆว่างั้น ไม่เคยได้นับเงินไม่เขาเอาเงินมาให้ยังนับไม่เสร็จเลยตื่นแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ก็ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่แค่นับมันแหละแต่ที่เหลือ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ต้องนับ
แล้วคันจั่งหนึ่งก็สิมีโชคลาภแต่ว่าได้น้อยน้อยจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
ก็ถ้าจะแน่จริงก็ดูไปดูทำนายฝัน
ค่ะ
ถ้าให้มันคลายเครียดให้มันหายสงสัยไป แต่ปู่ก็ไม่เคยฝันอย่างนี้ครับ
ครับ ปกตินอนก็ไม่เคยฝันสักที
ที่ฝันมาเนี่ยก็ยังไม่เคยไปดูเลย
ครับ
ทำนายฝันมัน
ค่ะ
มันมันลืมไปเลย ไม่นึกเห็น
ครับ เนาะปกตินอนตรงนอนที่นอนตรงนั้นก็ไม่เคยฝันสักที แปลกอยู่นะครับ
ฝันได้เงิน
ครับ
บางคนก็ว่าดีบางคนก็ไม่ดี
ครับ ในในบรรดาเลขสูตรของปู่สี่ตัวนี่มีมีตัวเด่นสุดไหมครับปู่
ตัวเด่นสุดที่
ตัวที่ปู่คำนวณได้เด่นที่สุด
ที่ปู่คำนวณปู่ได้ชอบเก้าหนึ่ง
ชอบเก้าหนึ่ง
ใช่
เก้าหนึ่ง เจ็ดหกเก้าเลขความฝันปู่กับแปดหกเก้านี่ปู่ชอบตัวไหนครับ ตัวที่ชอบที่สุด
อืมชอบทั้งสองเลยมันมันเลขตัวเดียว
แต่เด่น คำว่าเลขตัวเดียวนะปู่เนาะ
แค่เราเปลี่ยนแค่หลักร้อยเอง
เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ
อืมก็เลขตัวเดียวนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เปลี่ยนสองตัวเลย
ครับ แต่ว่าถ้าถ้าหลักร้อยแม่นนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวเหมือนกันนะ
ใช่
ค่ะ
เลขสามตัวนี่ ถ้าถ้าซื้อสองตัวก็ผิดหวังเปิดมาตั้งมาตั้งหมด มันไม่ได้เต็งไม่ได้โตดมันก็เสียเนาะเสียดายนะ
ครับครับ
เคยเคยปูเคยทำแล้ว
ครับ
เสียดาย เอาใส่แล้วเอาออกกลัวไม่มา
อ๋อครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้มันอาถรรพ์อย่างนั้นเราจะไม่ได้ไง
ครับ พอมันออกมาแล้วก็เสียดายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะ ถ้าใส่ไปแล้วยังถอดทิ้ง
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วเหมือนกัน เขียนไว้ตัวสองร้อยมาเขียนใหม่
ครับ
อืมค่ะ
ดูว่ายังยังไม่ได้ แทนจะได้ ไม่ได้
ครับ
ได้แค่นั้นเอง
มันเป็นที่ดวงเราหรือเปล่าครับผม
ก็นั่นแหละ อยู่ที่ดวงใจเรา มันไปเปลี่ยนมันไปนึกพะวงไงไม่รู้
ครับนี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อไม่ถูกนี่นะปู่เนาะ
ก็ปู่ซื้อสับปู่ซื้อขาหนึ่งห้าสิบบาท ก็ได้ห้าสิบบาท แต่ปู่ซื้อสองขามันได้มันได้ร้อยหนึ่งไง
อ๋อครับปู่
อ่าเรื่องมัน ทีนี้ไปลงไว้ตัวละร้อยมันก็ต้องได้สองร้อยไง
ครับ
เสร็จแล้วพอออกมาไอ้ตัวละร้อยไปไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนใหม่ไป ไปเขียนแผ่นใหม่
ครับ
ก็เลย ก็เลยเป็นบทเรียน
ครับ
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ของของเจ๊แกแกกดได้เลขหรือยังครับปู่
เหมือนกันเครื่องคิดเลขไม่ต้องถามเลย
ค่ะ
อืมมันมันตัวเลขมันจะออกมาเหมือนกันเลย
อืม
มันได้ได้ตัวไหนคะปู่
อ๋อครับ
คิดเลข
เครื่องคิดเลขกดสามตัวได้หนึ่งสี่สี่
อืมครับปู่
อ๋อ
สอง
ก็เลยจับออกมาให้ c หนึ่งหนึ่งสี่
ใช่
ค่ะ
ใช่
ซึ่งตรงกับตารางตลอดชีพ
ลงกัน
ครับก็คือว่าคิดว่าที่ถ้าเจ๊แกกดมานี่ก็ไม่ไม่น่าจะหนีจากสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่น่า ไม่น่า
ครับไม่น่าจะหนีเนาะเพราะว่า
ใช่
มันเป็น
มันอันเดียวกัน
คล้ายๆกัน ครับอันเดียวกันวิธีกดเหมือนกันนะครับ
นี่ ที่ที่ปูเอาออกปูลงไว้นี่นะ
อ๋อครับ
นี่ห้าหนึ่งไม่ไม่ต้องกลับ
อืม ค่ะ
ครับ
นี่มาเขียนใหม่
ปู่ ปู่ก็เลยมาเขียนใหม่
มาเขียนใหม่ห้าหนึ่งเขียนใหม่ห้าหนึ่งเอาเราซื้อสองขามันจะเปลือง คิดว่านั้นในใจนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมาลดออก
อืม
เอาเอาเลขศูนย์ออกตัวหนึ่ง
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยจะไม่ได้วะจะได้แทน
ครับคือกันเนี่ยครับส่วนใหญ่ที่ลงทุนกันแล้วก็ขาดทุนเนาะ
ใช่แต่มันได้ค่าขนมก็ยังดีกว่า
ครับ
ได้นิดหน่อย
ครับ
บอกปู่ก็ตั้งใจว่าปีใหม่ยังไงจะได้ฉลองก็สมใจว่าได้แต่นี้ได้หน่อยยังดีดี
ครับ ครับ
ปู่รู้ใจเจ้าที่ว่า เจ้าที่ให้แล้วต้องหาให้ได้ เอาให้ได้
อื
อืม ค่ะ
มครับครับ
ถูกน้อยถูกมากก็ต้องให้ถูกเพราะตั้งใจว่าจะซื้อ
ครับ
ก็เลยสมใจแล้ว
ครับครับปู่ครับสำหรับเรียกความฝันงวดนี้ถ้าถ้าปู่ฝันแล้วเราเราก็ไม่ต้องเอาความฝันของคนอื่นใช่ไหมครับปู่
อืมไม่เอา
เอาแต่ของปู่ดีกว่าเนาะ
ใช่
เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็ คนเช่าล่าสุดนี้ ก็คือเขากลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
กลับบ้านแล้ว
อืม ก็เลยไม่
เสียดาย
ยังไม่มีคนมาอยู่ใช่ไหมคะ?
ยังว่างอยู่ดีก่อน
มันมันมันเหมือนเป็นภูมิที่ปู่มันเป็นที่ของปู่เนาะเป็นภูมิของปู่นะครับ
ค่ะ
ใช่ ปู่เชื่อได้เลยว่าแม่นจริง
ครับ
อืม ค่ะ
ๆ ขนาดไม่เป็นตัวเลขยังตีได้
แม่นอยู่ค่ะ
ขนาดให้เป็นเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
งวดก่อนนู่นอ่ะ ถ้าออกตัวนั้น มันมีหมายเลขรถเก๋งที่เขามาเช่า มันมีห้าสองศูนย์เก้า
ครับ
วันวันนั้นเราซื้อสองห้าศูนย์กับสองศูนย์เก้ามันไม่มาไง มางวดหลังมา
มันมางวดนี้ 3 ตัวเลย
เต็มเต็ม
แต่เป็นทะเบียนรถผู้เช่าใช่ไหมคะ?
ใช่ทะเบียนรถผู้เช่า
อืม
แกมาชี้อย่างนี้เลย ชี้ป้ายหลังป้ายทะเบียนรถ
ค่ะ
อ๋อ ครับ ปู่ศิลาใช่ไหมครับปู่
เราก็ ใช่ คนเจ้าของรถบอกปูเมื่อคืนปูมันเอ้ยมีคนแก่มาชี้ทะเบียนรถผม
ครับ
ก็เลยซื้อมันไม่ออก มันมางวดนี้สามตัวเลย
อืม มันมาออกย้อนหลังใช่ไหมครับปู่
ย้อนหลัง ก็เลยว่า ใช่
ครับ ก็ไม่แน่นะครับปู่ หลังจากที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว ท่านอาจจะมาบอกปู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
ครับ แล้วแล้วแต่ท่านจะมาเนรมิตให้เห็น
ฝันเอ่อฝันแม่น
ครับ
ก็ก็ได้ เพราะว่า
ครับ ถ้าตีเป็นก็ยิ่งแม่นเลยใช่ไหมครับปู่
ถ้าตีเป็นก็ได้เลย
ครับ ยังไงก็รอดูเนาะเผื่อยังไงท่านมาบอกจะๆอีกยังไงอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
นี่แหละ รอตั้งสงตั้งศาลให้ก็ก็คงจะดีขึ้น ว่า
อ๋อ ครับ
ในบ้านหลังใหม่คงจะสบายใจนั่นแหละ
ครับ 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 แล้วแล้วปู่ปู่ท่านนี่เคยเคยมาเข้าฝันบอกปู่ไหมครับว่าอยากได้บ้านอะไรอย่างนี้เคยมีไหมครับผม
อืมไม่มีไม่
อ๋อที่ปู่อยากจะทำก็คือตั้งใจจะทำให้ท่าน
ตั้งใจเฉยๆตั้งใจไม่ได้ไปสาบงสาบานไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
บนอะไรไม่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 บน
ครับครับก็คือทำด้วยความตั้งใจ
คือทำทำแบบว่าเรา เราจะให้ก่อน
ครับ
ไอ้ที่ไปขอนั่นมันก็ไปรบกวน
ครับ
มัน
มันไปขอเนาะ
มันไปขอ
ขอโดยไม่ที่ไม่มีอะไรตอบแทน
ใช่มัน
นะครับ
ไปขอว่า ให้ก่อนดังนั้นอย่างนี้บนไปถ้างั้นไม่เอา
ครับ
ถ้าจะให้ต้องไปให้ก่อน
ครับ
เหมือนผมไปพูดเรื่องไอ้คนรวยนั่นแหละ
ครับ
ชาวบ้านก็บอกเราแก่โน่นเราแก่นี่ขี้เหนียว ขี้ตนีขี้เหนียว ว่าเขาเขารวยขี้เหนียว
ครับ
ปู่ก็เลยกลับมองอีกมุมหนึ่งว่า เราไม่เคยให้ของเขาอย่าไปพูด
อ๋อ ครับ
เราต้องให้เขาก่อน
ครับ
พอเราแกงปลาไป ถ้าแกงไก่ไม่มานั่นแหละขี้เหนียว
ครับ
ไม่แบ่งปัน
ครับ
ถ้าคนแบ่งปันนี่คนไม่ไม่ใช่คนขี้เหนียว
ถึง
คนที่ใจกว้าง
ครับ
คนฉลาดบูก็ลองมาแล้วก็สำเร็จไง
ครับผม
ก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
ไม่ว่าผีว่าคนพูดง่ายจะตาย
ครับ
เราอย่าไปว่าเขา
ถึงถึงมีอันนี้
พูดถูกใจนี่มีอะไรก็ให้หมด
คำหนึ่งเนาะ ครับ
<laughs> ทำไมถูกใจ อย่าไป อย่าไปด่าเขาไม่ได้หรอก
ครับ ก็ถึงว่าก่อนจะเป็นผู้รับต้องเป็นผู้ให้นะปู่เนาะ
เป็นผู้ให้ก่อน ให้แล้วลองใจดู
ครับ
ก็ต้อง
แล้วเรา ปู่ตั้งศาลหรือยังคะ หรือว่า
ยัง
รอช่าง
เตรียมอยู่
รอช่าง
ใช่ไหมคะ?
เตรียมอยู่
เขาเขาบอกจะเสร็จภายในเดือนนี้แหละ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ก็เป็นคงจะเป็นมกราเนี่ยปลายปลาย
ค่ะ
ครับ
ทำก็ไม่นานขอวันเดียวก็เสร็จฐาน
ค่ะ
แล้วก็ ติดกระบงกระเบื้องเสร็จก็ไปสั่งสารมา ไปเมื่อวานก็ไปร้านสังฆทานไปถามเจว่าเจมี อ่าตายายไหมเขาก็ไปดู เจออกไปดูเอง ก็ไปดูไอ้ไอ้คนขาย มันก็รู้จักจักกันกับตามซื้ออะไร มันจะมาดูตายายมีไหมเขาก็เอาไอ้เท่านี้มา อืมไม่เอา
อืม
ต้องเอาใหญ่ๆ
ครับ
พอไปดูโอ้นี่อืมถูกใจอันนี้แหละจองไว้เลย
ครับโอ้จองตากับยายไว้แล้ว
จอง
ครับยังไงก็
ชอบใจ
ครับ ก็เชื่อนะครับผมว่าถ้าปู่ท่านได้บ้านได้ที่ใหม่แล้วปู่ท่านอาจจะดลบันดาลให้
อ่า
ถูกอีกสักงวดนะครับท่านผู้ชมเนาะหรือไม่ก็หลายงวดนี่แหละครับ
ก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับ ถูกไปเรื่อยๆนะครับ
มัน ก็พึ่งปลาใส่กันไป ไปจนกว่าจะเบื่อนั่นแหละ
ครับ ครับ
ได้มีเงินมีทอง อยากได้บ้านก็ได้บ้านอยากรถก็ได้รถว่าไป เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เรายังไม่รุ่นอยู่
ครับ
ปู่ก็มีจะให้นั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อน
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าบ้านไหนครอบครัวไหนเดือดร้อนมีแต่รายจ่ายทุกวัน
ครับ คือใครๆก็อยากได้อยากมีเนาะปู่เนาะ
ใช่ใช่ใครอยากได้มีแต่ถามคำเดียว อยากได้อะไร อยากได้โน่นอยากได้นี่ คนไม่มีบ้านก็อันดับแรกคือรถพาหนะเนี่ยปัจจัยสี่ปัจจัยห้าต้องมีก่อน
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีพวกนี้มันเดือดร้อน ไม่จะไปทำงานทุกวันมันไม่ได้อยู่คงที่มันต้องมีพาหนะไป
ครับ
ไม่เหมือนคนแต่ก่อนเขาเขาไม่ต้องใช้
ครับ
เขามีแค่ปัจจัยสี่เขาก็สบาย เขาไม่เดือดร้อนเลย
ครับ
แต่ทุกวันมันไม่ได้
ครับ
มันต้องทำงานแข่งเวลา
ใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำงานสู้ชีวิตสู้ทั้งข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลยบางทีไปนู่นบ่ายสองบ่ายสาม <laughs> มันเวลามันเร่ง
ค่ะ
อือฮึ
มันไม่เสร็จงานบางทีขึ้นรถยังไม่มีปั๊มน้ำมันเลยบางทีน้ำมันจะหมดแล้วเร่งใหญ่
อือฮึ
บางทีตัวเองก็ปวดหนักปวดเบายังมีที่จอดเลยก็มีนี่กลายเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลายเป็นตัวเองป่วยแล้วก็ไม่สบาย
ครับ
มีเยอะนะ
ครับ
เพราะมันมันจำเป็นจริง ๆ มันสิ่งคือจำเป็นของร่างกาย
ค่ะ
ครับ
นี่เห็นใจตรงนี้แหละปู่มองแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาไม่เหมือนเราอยู่บ้านเรา อยู่ใกล้ๆแล้วตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เราไปหาหมอนี่หมอจะต้องถาม เป็นอะไรมาอะไรเขาเรียกว่า หมอก็เรียกว่าอักเสบเนาะ
ค่ะ
แต่เราว่าว่าไม่ใช่ทำไมต้องไปฝืนต้องไปทนไว้ทำไมหมอ ก็บางครั้งมันต้องทน รถวิ่งยังไม่ถึงคิว มันไม่ได้จอด รถไม่มีปั๊มน้ำมันก็ไม่ได้จอด
ค่ะ
นี่คือสิ่งจำเป็นเราก็อธิบายให้หมอฟัง
ครับ
ไอ้ที่ป่วยมากับสาเหตุตรงนี้ ใครจะไม่อยากปล่อยแล้วมันปล่อยไม่ได้ไง
ครับ โอเคเนาะยังไงก็ได้ไปแล้วแนวทางของปู่สูตร
ค่ะ
ได้
คำนวณวันนี้ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ ผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใกล้วันแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสูตรนะคะ มีเพิ่มมา 91 41 21 แล้วก็ 71 นะคะ แล้วก็มีความฝันของปู่ตั้งแต่ต่องวดนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ